สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ จากช่อง PARETY Channel นะคะ คลิปนี้นะคะแพรจะมาสอนแต่งรูปนะคะ แต่งโทนสีรูปแบบแพรนะคะ ซึ่งจะบอกว่าก่อนหน้านี้แพรได้ไปเที่ยวจังหวัดกระบี่นะคะ ซึ่งแบบวิทะเลสวยมากแล้วรูปที่ลงเนี่ยแพรก็แต่งโทนสีทุกรูปเลยนะคะ ซึ่งจะมีน้องๆเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะมากว่า พี่รูปนี้ใช้โทนไหนแต่ง พี่รูปนี้พี่แต่งสียังไง พี่รูปนี้สีสวยจังเลยพี่ใช้โทนอะไร รูปนี้คือแบบโอ้เยอะๆๆๆมากๆเลยนะคะ แพรก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคถ้างั้นน่ะเดี๋ยวแพรจะมาสอนด้วยการทำคลิปวิดีโอสอนเลยแล้วกันจะได้ง่ายๆ แล้วบอกเลยนะคะ ว่าแต่งรูปแบบแพรเนี่ยคลิกเดียวจบเลยรูปสวยเลยแต่งง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วแพรจะมาบอกวิธีให้ทุกคนนะคะทำตามสำหรับคนที่แต่งรูปไม่เป็นเลย แล้วก็ไม่เคยแต่งมาก่อนเลยนะคะทำตามวิธีที่แพรบอกนะคะ บอกเลยว่าง่ายแค่คลิกเดียวเท่านั้นเองนะคะ โอเค ไปกันเลย โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนจะต้องมี 2 แอปพลิเคชันนี้ตึงนี่เลยนะคะ จะต้องมี Google Drive นะคะ แล้วก็จะต้องมีแอปพลิเคชัน Lightroom นั่นเองนะคะ ให้ทุกคนนะคะได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน 2 อันนี้ก่อนนะคะ Google Drive เนี่ยเราเอาไว้ติดตั้งโทนสีนะคะ ส่วน Lightroom เนี่ยเราเอาไว้แต่งโทนสีนะคะ มันจะแยกกันนะคะ ทุกคนและ 2 อันนี้มันต้องใช้งานด้วยกันนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวแพรจะสอนวิธีการติดตั้งโทนสีนะคะ ด้วยการเข้าไปใน Drive นั่นเองนะคะทำตามที่แพรบอกเลยนะ แล้วก็เข้ามาที่การแชร์นะคะนี่ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น preset นะคะที่ทางร้านเนี่ยเขาส่งมาให้เรานะคะ แล้วก็เข้ากดเข้าไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อันนี้ preset นี้นะคะจะมีทั้งหมด 15 โทนนะคะ นี่เขาก็จะมีตัวเลขบอกแบบนี้ แล้วแพรจะสอนวิธีการที่มันจะเอาเข้าไปใน Lightroom ได้ยังไงนะคะอ่ะโอเค สมมุติเรากดไปที่ preset 1นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม คือรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็กดที่จุด 3 จุดนะคะ ถ้าเป็น iPhone เนี่ยมันต้องกดตรงคำว่าเปิดใน แล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ พอมาแล้วนะคะ มันก็จะมีโปรแกรม Lightroom นะคะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงแถบนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ Lightroom นะคะ แล้วก็เปิดใน Lightroom ตอนนี้เลยนะคะ มันก็จะลิงก์ไปที่แอปพลิเคชัน Lightroom นะคะ โอเค นี่ก็คือจะเป็นที่เราเอาเข้ามาใน Lightroom แล้วนะคะ ที่กดมาจาก Google Drive เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่จุด 3 จุดอีกนะคะ คือตอนนี้เราอยู่ในแอปพลิเคชันของ Lightroom แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราสร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะจำได้ว่าโอเค โทนเนี้ยชื่อนี้แล้วมันเป็นสีนี้เราจะได้จำได้อะเดี๋ยวแพรตั้งว่าเป็นโทน1ละกันนี่แล้วก็เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ บนมุมขวาสุดโอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าไอ้โทนเนี้ยมันเข้ามาในไหน เรากดไปที่นี่เลยแถบด้านล่างนะคะ ของแอปพลิเคชัน Lightroom นะ กดไปที่ค่าที่ตั้งไว้ เสร็จปุ๊บเราหาชื่อที่พิมพ์ว่าโทน1นะคะ นี่มาแล้วนี่คือโทน1นะคะ นี่แค่นี้ก็คือเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดทั้งหมด 15 โทนนะคะ เราซื้อ preset ที่ร้านมากี่โทนเนี่ย เราก็ดาวน์โหลดมาใน Lightroom ให้หมดเลย ก็คือเปิดโทนเนี่ยใน Lightroom แล้วเราก็เปลี่ยนการตั้งค่าแบบนี้ทั้งหมด 15 อันเลยนะคะ โอเค ถึงการแต่งรูปนะคะ เดี๋ยวแพรจะแต่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวแพรจะเอารูปที่ทุกคนถามเยอะมากก็คือที่ไปกระบี่นะคะ กดไปที่ Lightroom เลยนะคะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ มุมขวาด้านล่างนะคะ มันจะเป็นรูปภาพแล้วก็รูปบวกแล้วก็กดไป แล้วก็เลือกจากม้วนฟิล์มนะคะของแพรจะเลือกในอัลบั้มนะคะ อัลบั้มของแพรแพรตั้งไว้ว่าแต่งรูปนะคะ นี่คือรูปที่แพรเลือกไว้ว่าจะเอามาแต่งให้ดูนะคะ ขอเป็นรูปนี้แล้วกันนะคะ นี่รูปนี้คือเป็นรูปที่แพรยังไม่ได้แต่งโทนสีนะคะ ที่ถ่ายคู่กับพี่เบลเดี๋ยวแพรจะให้ดูว่าแพรใช้โทนไหน แล้วก็ไปค่าที่ตั้งไว้นะคะ โทนนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้คุมโทนกันเถอะ01นะคะ ที่แพรได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ แล้วมาดูนะคะว่าคลิกเดียวเนี่ยภาพมันจะสวยจริงไหม นี่เป็นยังไง เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะภาพสีสวยมากเห็นไหมคะทุกคนนี่คือคลิกเดียวไม่ต้องปรับแต่งอะไรแล้วนะคะ คลิกเดียวจบเลยจริงๆ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกบนมุมขวาบน แค่นี้ภาพเราก็จะไปอยู่ในนี้นะคะ ส่วนถ้าเราจะออกไปเอาออกไปในอัลบั้มของเราหรือที่เรียกว่าแกลเลอรี่ของเรานั่นเองนะคะ เราก็กดไปที่มุมขวาด้านบนมันจะมีสี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกศรขึ้นนะคะ ให้กดแล้วก็เลือกคำว่าส่งออกไปยังม้วนฟิล์ม แล้วเราก็รอมัน render แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ไปดูในแกลเลอรี่เราว่ารูปมันมาหรือยังนะ เห็นไหมว่าโอ้โห คือสีคือสวยมากๆ คือสีชุดจากที่จืดๆ คือมันแจ่มขึ้นมากเลยค่ะทุกคน นี่คือโทนที่ทุกคนถามนะคะ แพรใช้โทน 01 นะคะ รูปนี้ แล้วก็ไปนำเข้ามาอีกนะคะ เราจะแต่งรูปไหนนะคะ เราก็ไปเลือกอ่ะรูปนี้ที่แพรยืนถ่ายกับภูเขาแล้วก็ทะเลนะ ยังไม่ได้แบบแจ่มมาก นี่คือสีปกติที่ถ่ายจากกล้องนะคะ เดี๋ยวแพรจะเลือกโทนให้ดูว่าแพรเลือกโทนไหนนะคะมันถึงเป็นสีนั้น นี่คนเลือกใช้เป็นโทน 05 นะคะ สีมันถึงออกมาได้แบบแจ่มแจ่มแบบแวววาววิบวับขนาดนี้คือสีมันสวยมากนะ เราไปดูรูปที่อัลบั้มกันดีกว่า นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมว่ารูปมันสวยขนาดไหนอะเดี๋ยวแพรจะเอาขึ้นให้ดูนี่คือรูปที่แต่งโทนสีออกมาทุกอย่างชัดหมดเลยนะคะ ชัดแม้กระทั่งสีลิปสติก ชัดแม้กระทั่งแบบสีผิวนะคะ ชัดแม้กระทั่งแบบขนที่แขนแล้วก็ไฝที่แขนคือชัดมากเลย คืออันเนี้ยสีมันจะสวยมากยิ่งเราถ่ายกลางแจ้งนะสีนี้โทน 05 คือแพร love มากคือ love มากๆเลยนะแล้วก็จะมีรูปนี้อีกนะคะ รูปที่ถ่ายที่หัวเรือ ก็มีคนทักมาถามเยอะมากว่าพี่ใช้ preset อะไรแบบแต่งยังไงคือสวยมาก คือเนี่ยแพรไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเลย คือสีที่เขาให้มาเนี่ยมันพอดีแล้วมันก็เป๊ะมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการแบบลดหรือว่าเพิ่มแสงหรือว่าเพิ่มสีอะไรเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้ก็คือตามใจเลย คือรูปเรามันก็จะไม่เหมือนใครนะคะ โทนนี้นะคะแพรใช้เป็นคุมโทน 03 นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคือชุดว่ายน้ำที่ใส่อยู่คือชัดมากว่าเป็นสีน้ำเงินนะคะ เห็นไปยันรูขุมขนเลยนะคะ คือแบบท้องฟ้า หัวเรือน้ำทะเลคือแบบชัดมาก นี่คือแบบแพรไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ คือนี่นะให้ดูนี่สีรูปภาพจากกล้องจริงๆที่ไม่ได้แต่งนะคะ แล้วนี่คือกดสีเข้าไป นี่ปรับโทนสีเข้าไปคือคลิกเดียวคือสวยเลย นี่คือแบบโอ้ยคือเลิศมากแล้วสวยมากนะคะ คือแพรจะบอกว่า 15 โทนเนี่ยคือสวยหมดเลย ถ้าใครที่ไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไม่ว่าจะเป็นทะเลนะ แพรบอกเลยว่ายิ่งเราถ่ายแบบกลางแจ้งกลางแดดนะแล้วที่วิวสวยๆอย่างเช่น ข้างหลังเป็นภูเขาเป็นแม่น้ำเป็นทะเล เป็นน้ำตกเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือบอกเลยยิ่งใส่โทนสียิ่งสวยค่ะ ยังมีอีกชุดหนึ่งที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากนี่นะคะ คือสีปกติจากกล้องนะคะ ที่ทุกคนถามมาว่าเฮ้ยแพรใช้โทนไหนทำไมแบบชุดสีแดงมันถึงได้แบบว่าสว่างมากๆ คือเด่นกว่าทะเลไปเลยนะคะ แล้วมันก็เข้ากับสีขาวในชุดพี่เบลมาก แพรใช้โทน 13 นะคะ ทุกคนนี่คือบอกเลยว่าชุดสีแดงคือเด่นที่สุดนะคะ เด่นมากๆโหแดงแบบได้ใจมาก อีกรูปหนึ่งที่แพรนั่งอยู่ตรงโขดหินนะคะ นี่คือสีที่มันยังจืดๆอยู่นะคะ ทุกคนนี่คือสีภาพจริง ๆ ที่มันแบบจืดๆนะคะ เดี๋ยวแพรจะดูนะใส่สีโทนไปนะแจ่มมากแจ่มแบบที่สุดนี่ค่ะ ทุกคนแพรใช้โทน 03 นะคะ เป็นไงคือน้ำทะเลคือฟ้าเลยคือแบบสีฟ้า แล้วชุดคือแดงแบบแดงสุดนะคะ ดูดิแดงแบบแดงที่สุดทำให้เราเด่นขึ้นมาได้เลย นี่คือสีโทนที่แพรใช้ที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากทั้งใน IG นะคะ ทั้งใน Facebook ใน Line หรือว่าในเพจนะคะ นี่คือเคล็ดลับของแพรเห็นไหมคะทุกคนแพรบอกแล้วว่าการแต่งรูปเนี่ยมันไม่ยากมันได้ในคลิกเดียวนะคะ แพรจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยที่แพรแต่งโทนเนี่ย preset นี้นะคะ แพรซื้อมาจากเพจคุมโทนกันเถอะนี่นะคะ เพจนี้เลยนะคะ เราบอกเลยว่า 15 โทนต่อ 1 เซตนะคะ ก็คือง่ายๆก็คือใน 1 เซตเนี่ยเขามีทั้งหมด 15 โทน คือเนี่ยราคา 99 บาทค่ะทุกคนคือแบบ oh my god 99 บาท เราสามารถแต่งรูปได้เยอะมากๆใน 15 โทน เดี๋ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้โทนสีเดียวกับแพรนะคะ 15 โทนนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะทิ้งลิงก์ให้นะคะในแคปชั่นใต้คลิปนี้นะคะ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยแล้วบอกว่าอยากได้โทนสีแบบพี่แพรค่ะ เดี๋ยวทางร้านเขาจัดให้เลยนะคะ 99 บาทบอกเลยว่าแต่งรูปได้สวยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็แพรก็ได้มาตอบคำถามนะคะ แล้วก็ได้มาทำคลิปให้ดูแล้วมาทำคลิปสอนแต่งรูปสไตล์แพรให้ทุกคนได้ดูแล้วนะ หวังว่าใครนะคะที่แต่งไม่เป็นดูคลิปแพรแล้วจะกลับไปแต่งเป็นนะคะโอเคไหมถ้าเกิดว่าใครที่ดูครั้งเดียวไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูหลาย ๆ ครั้งนะคะ จะได้ทำเป็นนะคะ จะได้มีรูปสวยๆเอาไว้ลงเหมือนคนอื่นนะคะ 99 บาทแพรบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรนะคะ คลิปหน้านะคะ แพรจะมาแนะนำเคล็ดลับอะไรดีๆ เทคนิคอะไรดีๆ อีกก็อย่าลืมมาดูนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีรูปสวยๆท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมไปดูนะ